เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับ เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ เปลี่ยนจากคนซื้อมาเป็นคนขาย ขายให้ตัวเอง รับค่าคอมเอง ซื้อใช้มีความสุขสนุกรับเงินคืน แรกๆคนจะถามทำไปเพื่อ สักวันคนจะถามต้องทำอย่างไร ได้ทำงานที่ทำแล้วโคตรสบายใจ ไม่บังคับยอดซื้อ ไม่บังคับใดๆ ธุรกิจที่ลงแค่ใจ ลงแค่เวลา ธุรกิจที่เริ่มจากศูนย์ มีโค้ชผู้ชำนาญคอยแนะนำทุกเรื่อง จากไม่รู้จะสอนให้รู้ จากไม่เป็นจะสอนให้เซียน อาชีพเสริมเปลี่ยนชีวิต งานเสริมรายได้หลักแสน แค่ทำวันละไม่กี่ชั่วโมง ทำงานได้ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว วันนี้โอกาสมาถึงแล้ว สอนให้คุณซื้อถูก สอนให้คุณเก่ง สอนให้คุณเป็นผู้จัดการขยายงาน เปลี่ยนมือใหม่เป็นมือโปร สร้างรายได้หลักหมื่น หลักแสน ไร้ขีด เราจากโลกนี้ไปโอนเป็นมรดกสู่ภรรยา ลูก หลาน เหลน โหลน ได้ทุกรุ่นไม่รู้จบ เหนื่อยต้นกลางไหลปลายสบาย รายได้ชาตินี้ส่งต่อถึงชาติหน้า สมัครเพียงครั้งเดียว ซื้อใช้ได้รับส่วนลดตลอดชีพ แนะนำบอกต่อสร้างรายได้ สอนรับต่อภาษีรถพรบประกันรถสอนให้คุณสร้างทีมขยาย ไม่ต้องลงทุน ทุกอย่างสอนฟรี รับสิทธิพิเศษมากมาย มองตัวเองย้อนหลังกลับไป 5 ปีทำแบบเดิมได้ผลลัพธ์แบบเดิมทำแบบใหม่ได้ผลลัพธ์แบบใหม่ พิมพ์คำว่าสนใจต่อท้ายกระทู้นี้โค้ชนทีจะติดต่อกับทุกสายค่าสมัครเพียง 200 บาทตลอดชีพ สอนทุกเรื่องฟรี พิมพ์คำว่าสนใจต่อท้ายกระทู้นี้นะครับ